สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube นะครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยแบงค์สายจกซูมิโตโม 130 นะครับ เขตโซนอีสานนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการเก็บคันสโลปนะครับ เก็บคันสโลปแล้วก็ทำการ แต่ง berm นะครับผม berm ด้านล่างแล้วก็ชายด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่เราทำเลอะเทอะแล้วก็เละเทะกันมาหลายวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเอาการว่า จบ เอ้า นี่โทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ยมันเหมือน พอเวลาไลฟ์สดทีไรมันสะดุดทุกรอบสะดุดแล้วก็เหมือนมันไม่เข้าที่เข้าทางนะ โอ้ฝีมือ คนขับนี่ยอมรับว่าฝีมือเลย โค้งไปไหนอะ เออ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับบรรยากาศ อึมครึมครับ บรรยากาศน่าเสียตัวเอ้ยไม่ใช่บรรยากาศเป็นใจ <laughs> บรรยากาศเป็นใจมากเลยนะช่วงนี้ อ้าว โอ้ทีมงานของเรา เพลิดเพลิน เอ๊ะเจ้าซูมิโตโม่เนี่ยทำไมไวแท้ มันจะมีมุมที่ว่าหักแล้วก็จะเป็นมุมซิกแซก ก็ต้องจัดไปตามมุมแล้วกัน โอ้คนขับค่อนข้างจะฝีมือหน่อย การดึงสโลปนี่เชี่ยวชาญมาก เออ อะไร โอ้ อ่ะดึง เออฝีมือเหมือนกันเนี่ย เสร็จไวแน่นอนครับวันนี้ เจ้าซูมิโตโม่ 130 นะครับ เดียว ไวดี ต้องมาดู <laughs> ถ้าเป็นดูอย่างนี้นี่มันผิวเผินนะ ถ้ามาดูเบื้องหลังในการถ่ายทำกันนี่โอ รับรองสุดๆนะพี่น้องนะ <laughs> เอาเดี๋ยวจบงานนี้เสี่ยแบงค์จะพา เดินสายถ่าย YouTube นะครับ ถ้าเราจบงานนี้แล้ว เราจะพาทุกคนเดินสายถ่าย YouTube อ้าวโทรศัพท์ก็เข้า เอาเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวมาถ่ายทอดสดกันใหม่